หนึ่งเคล็ดลับความสวยความงามมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันโมโคเซ่แบบนี้ค่ะที่เป็นทั้งครีมกันแดดที่เป็นทั้งคอนซีลเลอร์เป็นทั้งรองพื้นใช่ไหมแล้วก็เป็นครีมบำรุง
สำหรับคนที่โดนแดดนานๆเนี่ยก็จะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยไม่แดงนะคะจากแสงแดดได้ด้วยนะคะ
ไม่มันไม่เหนอะหนะเหมือนครีมกันแดดทั่วไปตามท้องตลาดที่ใส่ผสมน้ำมัน
ผิวมันนิ่มมากอะมัน smooth มากอะมันแบบหายไปเลยอะ
ทำให้ผิวหน้าเราแลดูกระจ่างใสนะคะแล้วก็สดชื่นตลอดวัน
แล้วก็ใครที่ใช้แล้วติดอกติดใจอย่าลืมนะบอกต่อเพื่อนๆด้วยเพื่อนๆเนี่ยจะได้สวยๆเหมือนเรานะจ๊ะ
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับโมโคเซ่คอนซีลเลอร์ sunscreen ตัวนี้ค่ะ
อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าคุณจะได้ลองใช้เอง โทร ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม สอง สี่ สอง สี่ หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท โมโคเซ่ ดอท คอม
จากที่โพสต์บนเฟซที่โพสต์ด่า เป็นเกิดอะไรขึ้น
ก็ ต้องเอ่ออันดับแรกต้องขอโทษด้วยจริงๆ อันนั้นเป็น เฟซบุ๊ก แก้มจริงๆค่ะ แต่ว่าอย่างที่เคยบอกมาตลอดว่าแก้มเนี่ยเป็นมนุษย์โลกคนหนึ่งที่มีอารมณ์มีจิตใจแล้วก็ คิดว่าเอ่อ เวลาที่คนเรามีอารมณ์ก็อยากจะระบาย ก็เป็นอารมณ์ชั่ววูบหนึ่งที่อยากจะระบายออกแค่นั้นเองค่ะ
คำว่าค่อนข้างแรง
คำค่อนข้างแรงก็ขอโทษด้วยค่ะ แต่ว่าคิดอย่างนั้นจริงๆค่ะ
แล้วอย่างนี้คนที่แก้มว่าเขาไปเขาแบบมีส่วนอะไรถึงทำให้แก้มแบบว่าโมโหถึงขนาดนั้น
คือหนึ่งเขาเป็นครูค่ะ เขาเป็นคุณครูแล้วก็ จิตสามัญสำนึกของความเป็นครูเนี่ยมันน่าจะมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว ขนาดแก้มไม่เป็นครูแก้มยังรู้เลยว่าอะไร อะไรที่ควรหรือเหมาะสมหรือไม่ เขารู้อยู่แล้วว่าเอ่อ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางเอ่อมีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วก็มายุ่ง แสดงว่าเขาก็รับรู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องเจออะไรบ้าง
เหตุการณ์ที่ทำให้เราปี๊ดเนี่ยมันมันเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นก็คือ
หลายคนสงสัยว่าทำไมเอออยู่แก้มโพสต์ขึ้นมาด่าอะไรเงี้ยมันมีเหตุการณ์อะไรที่แบบ ทำให้เราถึงปี๊ดขนาดนี้
ก็คือเขาบอกว่าเขารับได้ ซึ่งตัวเราก็รับไม่ได้ แล้วก็ไม่ได้สนับสนุนให้ใคร อย่างที่บอกมาตลอด ย้ำมาตลอด ไม่สนับสนุนมือที่สามอยู่แล้วค่ะ ถ้าเขาไม่รู้ แล้วหยุด แก้มก็ไม่ว่าค่ะ แต่อันนี้รู้อยู่แล้ว แต่ไม่หยุด
คือแสดงว่าเคยคุยกันมาก่อนหน้าแล้ว แบบเป็นการส่วนตัวกันอยู่แล้ว
แก้มไม่เคยคุยค่ะ มีแต่คุณแม่คุย
คือหมายถึงว่าเขามายุ่งกับทางครอบครัวของแก้มหรือว่ายังไงคะสำหรับ
คุณพ่อ เขาอยากมาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวแก้มค่ะ แต่ว่าแก้มรับไม่ได้ ก็ทั้งหมดทั้งมวลทั้งคุณพ่อทั้งพี่ชายพี่สาวแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็เคารพในการตัดสินใจของแก้มอยู่แล้ว แก้มจะทำอะไรก็ แก้มก็ต้องยอมรับในผลที่จะตามมาทุกทุกครั้งอะค่ะ และแก้มเป็นคน อย่างที่ทุกคนเห็นนะคะ แก้มเป็นคนพูดจริงทำจริง แก้มทำอะไรผิดแก้มก็ขอโทษ แต่ว่าในเมื่อเรื่องนี้มัน มันไม่ได้เขาเรียกว่าอะไรอะ แก้มไม่เห็นส่วนผิดในในที่แก้มโพสต์ลงไป แก้มก็เลยคิดว่าเอ่อประชาชนก็น่าจะรู้แล้วก็เข้าใจอย่างที่บอกว่าแก้มเป็นมนุษย์คนนึงอะค่ะที่มีหัวจิตหัวใจก็อยากจะทำอะไรเป็นคนเปิดเผยอะค่ะ
แล้วพอเราโพสต์ไปทางนู้นเขาได้ตอบโต้เรามาบ้างไหมคะ
ก็เห็นบอกว่าจะฟ้องอะค่ะก็รออยู่
แต่ว่าก็ยังไม่ได้มีแบบว่าเรื่องดำเนินการฟ้องหรือว่าติดต่อเราส่วนตัวอะไรมีบ้างไหมคะ
ยังค่ะก็มีแค่บอกบอกเอ่อฝากบอกมาว่าอืมถ้า ด่าว่าอย่างนี้อีกจะจะฟ้องแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็ก็บอกเลยค่ะว่ารออยู่
เออแสดงว่าเตรียมตั้งรับมืออยู่เหมือนกัน
คือความจริงคือความจริงอะค่ะไม่ต้องเตรียมอะไรมากหลักฐานมีอยู่แล้ว
เหมือนกับอีกฝ่ายพยายามจะเข้ามาวุ่นวายกับคุณพ่อของแก้มใช่ไหมคะ
ไม่ตอบดีกว่า <chuckles>
แล้วหลังจากที่เราด่าไปนี่มี feedback จากคนใกล้ตัวแบบอะยังไงบ้างผู้หยงผู้ใหญ่แบบมันมันแรงไปไหมแก้มหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็เอ่อ ด้วยบุคลิกแก้มเป็นคนเป็นคนตรงๆห้าวๆอยู่แล้วอะค่ะแล้วก็อะไรที่แก้มบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้จริงๆแล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะเห็นว่าอะไรที่เราสุดจะทนแล้วก็เขาก็จะเห็นว่าเอ่อแก้มไม่ได้จริงๆก็ก็ออกมาพูดเขาก็ต้องยอมรับในสิ่งที่แก้มเป็นนะคะ
ภาพลักษณ์เราเป็นถึงนางสาวไทยแล้วนะคะ
เป็น Miss Thailand Universe ค่ะ
เออ
กลัวกลัวเสียภาพลักษณ์
ภาพลักษณ์คืออะไรอะคะถ้าภาพลักษณ์เอ่อถ้าภาพลักษณ์ที่แก้มหมายที่แก้มเข้าใจเนี่ยคือทุกคนต้องยอมรับในสิ่งที่แก้มเป็นแล้วก็แก้มเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกแก้มไม่ได้เพิ่งมาเป็นว่าแก้มจะเหวี่ยงใครหรืออะไรแต่ว่า ในแต่ละครั้งที่แก้มจะพูดออกไปหรือแสดงออกไปในแต่ละครั้งเนี่ยแก้มมีเหตุผลค่ะ
คุณแม่ได้มาคุยกันเรื่องนี้บ้างไหมคะ
คุณแม่ห้ามอุ๊ยขอโทษค่ะคุณแม่ห้ามตลอดค่ะเพราะว่ารู้ว่าเราเป็นคนใจร้อนค่อนข้างใจร้อนแล้วก็มีอะไรเนี่ยก็จะพูดหมดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทางนู้นเขาหยุดติดต่อหรือยังคะแก้มหยุดติดต่อ
ยังค่ะ
ก็ยังไม่
ยังค่ะแต่ก็บอกเลยว่าไม่ยอมค่ะ
ตอนตอนนี้ทางสภาพครอบครัวนี่โอเคขึ้นแล้วหรือว่ายังยังแบบ ยังไม่ค่อยโอเค
เอ่อในตัวแก้มเนี่ยโอเคทุกอย่างค่ะห่วงก็คือคุณแม่แค่นั้นเองก็คือคุณแม่เนี่ยเอ่อเป็นคนเซนซิทีฟค่ะแต่ว่าเราเนี่ยเป็นออกแมนๆนิสัยผู้ชายก็เลยไม่ได้ซีเรียสอะไรกับตรงนี้อะค่ะ
แต่ก็ได้มีการคุยกันในครอบครัวแล้วเนาะ
แก้มไม่คุยค่ะแก้มแก้มถือว่าอันนี้เป็นเป็นเรื่องของผู้ใหญ่แต่ว่าที่แก้มต้องยื่นมือเข้ามายุ่งเนี่ยเพราะว่าเขามายุ่งกับแม่แล้วก็ มีความรู้สึกว่า เอ่อ ขนาดเขาเป็นครูอะแล้วแล้วเอ่อปัจจุบันน่ะจะเอาลูกเอาหลานไปเรียนกับเรียนกับใครได้จะไว้ใจใครได้
ถ้าคำเขายังไม่หยุดอีกทางแก้มจะยังไงต่อ
ก็ก็ก็คงต้องดูสถานการณ์ต่อไปค่ะคือแก้มยังบอกอะไรไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่เกิดขึ้น
แก้มมีปลอบใจให้กำลังใจคุณแม่บ้างไหมคะ
ก็เราอยู่ด้วยกันตลอดอะค่ะ ก็มีอะไรก็คุยกัน
ตอนนี้คุณแม่สภาพจิตใจโอเคไหม
คุณแม่น่าจะโอเค แต่แก้มเริ่มไม่โอเค <laughs> ค่ะ
เหมือนกับฝ่ายนั้นก็ยังไม่หยุดที่จะละลานเราเลย
ก็ถ้ายังไม่หยุดก็ขอออกโรงบ้างแล้วกันค่ะ <chuckles>
เต็มที่เนาะ
ก็ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าราชการอยู่แล้วอะค่ะ ไม่จำเป็นต้อง
ขอบคุณค่ะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube พี อาร์ Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเซ็ตดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ ดับเบิลยู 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 ดอท พี อาร์ วาไรตี้ ดอท คอม ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว